แซ่บปะ
อืมมันเนาะ
เออ
มันเนาะ
มันดีปะ ผู้ใดขนของให้มื้อเช้า
จ้า
มือ ต้อง
ข้างล่างคน
ทัดคณะจ้าคนนี้จ้างบ่
อืม
<laughs> อิหยังวะ โอ้
ข้างล่างคน
ฮะ
ข้างล่างคน
บ่ แซ่บปะ
อืมมัน
เออ ปลาเบิ่งกลางนี่
อืม
เอาปลาดุกย่างมาให้ยายอร่อยนะครับ อยากกินยัง อยากกินยังแน่
อืม
ปลานี่ ได้เบิดไหมเนาะปลานิ่นก็ได้ไหมเนาะอ๋อปลานิ่นหนึ่งอะไรเนาะ
อืม
เออเดี๋ยวมาล้างทีหนึ่งปลานิ่นมาให้ ของหวานอยากกินป่ะของหวาน ต้มเผือกป่ะ อยากกินยัง นั่นแหละ <laughs> เออเป็นแต่แซ่บใช่ป่ะ ว่าจำเจียวอ่ะ อืม อร่อยอร่อย นั่นแหละ เยี่ยมยายนะครับ
อืม